Character Meta EP 2 นะครับ ก็วันนี้จะเป็นคิวของ Beowulf นะ ก็จะมาพามาดูว่า Beowulf ตัวไหนเนี่ยในปัจจุบันเป็น meta แล้วก็มีตัวไหนน่าปั้นบ้าง โดยคลิปนี้จะมีอยู่ 10 ตัวก็คือตัวของ Beast King Snake Bite Ogre Archiver Dark Knight Dragon Baller Weekend Warrior Wolf Bane Hive Man Cold Stone แล้วก็ตัวใหม่ก็คือตัว Pickle Baller โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาพูดถึงตัวแรกกันเลยดีกว่านั่นคือตัวของ Beast King ยังคงเป็นตัว meta สายโจมตีธาตุไฟที่เก่งเหมือนเดิม แรงชิบหายแรงแบบวัวตายควายล้ม ในปัจจุบันเนี่ยมันฆ่าได้เกือบทุกตัวในเกมเลยนะแต่ข้อเสียมันก็มีอยู่ 2 อย่างก็คืออย่างแรกก็คือตัวมันไม่มีความสามารถในการเอาตัวรอดเลย ถ้าเกิดว่าเล่นพลาดโดนสวนขึ้นมาก็คือค่อนข้างเจ็บ 2 เลยก็คือตัวมันเป็นตัวละครที่ต้องดัน stat เยอะพอสมควร ถ้าเกิดว่า stat ไม่สูงเนี่ยตัวมันจะถือว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือมันลงในทุกโหมดเลย Parallel Rift หรือแม้กระทั่งตัวของ Prize Fight เนี่ยพี่แกรับจบทุกโหมด เพราะงั้นใครที่ต้องการหาตัวละครธาตุไฟเก่งๆสักตัวก็เบลเอ Beast King ครับผมเก่งมาก และถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ไปดูในช่องได้ครับผม Beast King ผมรีวิวไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ตัวต่อไปก็คือตัวของ Snake Bite เป็น Beowulf ที่เอาตัวรอดเก่งที่สุดในเกมแล้วก็เป็นตัวละคร Beowulf ที่มี damage พื้นฐานมากที่สุดในเกมด้วยก็คือ 15,130 ซึ่งเยอะมาก เมื่อเทียบกับ Beast King แล้ว Snake Bite จะได้รับความนิยมน้อยกว่า แต่ก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเช่นกัน สามารถปั้นเป็นตัวแรกๆได้ แล้วก็สามารถใช้แบกได้ยาวๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวมันลงได้ทุกโหมดเหมือนกับ Beast King เลย Realm ก็ได้ PF ก็ได้ แม้กระทั่งตัวของ Rift Battle มันก็ลงไหว อีกอย่างนึงก็คือในปัจจุบันตัวละครสาย support ที่เหมาะกับ Snake Bite ก็มีค่อนข้างเยอะ Martial Outlaw Starlight Road หรือแม้กระทั่งตัวของ Harley Quinn เองก็ตาม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือตัวมันแพ้ทางน้อยมากอะส่วนใหญ่ที่มันแพ้ทางจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการลบ buff กับตัวละครที่แปะ curse ที่เหลือมันไม่ค่อยมีปัญหานะ มันเจอ Painwheel ก็มันยังมี barrier ช่วยได้ แล้วก็ตัวมันเป็นตัวละครที่จับทุ่มค่อนข้างบ่อยเพราะว่า moveset ของมันจะเน้นไปที่ Wolf Shot มากกว่า แล้วก็เปิดตัวของ Hive Mode ไวๆ ถ้าอีกฝ่ายเด้ง armor เยอะๆ มันก็ยังมีตัวของ Martial Outlaw มาช่วย support ในด้านนี้ได้ เพราะว่า Martial Outlaw มีตัวของ Armor Break โดยรวมคือแม่งแทบไม่แพ้ใครเลยเออ โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Ogre Archiver เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างอวยเลยแต่ถ้าเกิดว่าพูดตามความเป็นจริง ตัวมันเป็น Beowulf ที่ค่อนข้างช้า damage ช้า เอาตัวรอดก็ไม่สุด กว่าจะได้ Enrage แต่ละทีก็ต้องเปิด Hive Mode ถ้าเปิด Hive Mode ปุ๊บก็ต้องใช้ Blockbuster ถ้าอยากได้ Immunity อีกฝ่ายก็ต้องได้ buff แต่ว่าโอกาสดูดก็เป็น 50-50 ก็มีโอกาสที่ได้ไม่ได้ พยายามเป็น Stand Out 2 แต่ก็ยังคุม buff ได้ไม่ดีเท่ากับ Stand Out ก็ มันไม่สุดสักทางเลยแต่ถามว่ายังเก่งอยู่ไหมก็บอกกันตามตัวว่ายังเป็นตัวละครเพชรที่น่าปั้นและน่าลงทุนอยู่อีกหนึ่งตัว สามารถลงได้ทุกโหมดเลยตั้งแต่ตัวของ Prize Fight Rift หรือแม้กระทั่งตัวของ Parallel ถึงแม้ว่า damage มาจะค่อนข้างช้า แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำครบเงื่อนไขได้แบบเราเปิดให้โหมดบ่อยๆ ใช้ blockbuster บ่อยๆ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างแรงเลยสำหรับคนที่อดทนนะ ถ้าเกิดว่าใครรีบๆนี่ Beast King อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Dark Knight เป็นสายป้องกันที่ปัจจุบันไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ คือถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งแหละ แต่ว่ามันโดนแก้ทางง่ายเกินไปก็คือ การแก้ทาง Dark Knight คือการที่เรา tagเอามันมาฆ่าเป็นตัวแรก เออ นั่นคือการแก้ทางมันซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายแล้วมีประสิทธิภาพสุดๆ แต่ถามว่าข้อดีมันยังมีอยู่ไหมข้อดีมันก็ยังมีอยู่ ข้อดีคือมันยังเป็นตัวละครดักมือใหม่ได้ดีมาก ถ้าเกิดว่าใครอยู่ rank ไม่สูงมากแล้วต้องการสายป้องกันที่เอาไว้ดักอีกฝ่าย ก็ Dark Knight ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดักคนได้ดีมาก แล้วก็อย่างนึงคือมันสามารถเล่นเป็นสายโจมตีได้ถ้าเกิดว่าจำเป็นหาพวก Dark Horse หรือตัวของ Perfect Dark มาแปะ curse อีกฝ่าย แล้วก็สลับเอา Dark Knight ลงเล่น มันก็ยังเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ดี มันเป็นตัวละครที่มี damage พื้นฐานค่อนข้างสูงเลยคือ12,000แล้วก็ความสามารถไอ้ unblock ของมันก็ถือว่ายังมีประสิทธิภาพอยู่ทั้งในเชิงป้องกัน แล้วก็ในเชิงโจมตี ก็ใครที่ต้องการตัวดักมือใหม่ก็ Dark Knight ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่เลวแต่ถามว่าควรปั้นเป็นตัวแรกๆไหมก็บอกตามตัวว่าไม่ ถ้าเกิดว่ามีงบเนี่ยไปปั้นสายป้องกันตัวอื่นที่เก่งกว่านี้ดีกว่า โอเค ก่อนเริ่มตัวทองผมขอมาที่โคสโตนกับไฮแมนก่อน ก็โคสโตนเป็นอีกหนึ่งตัวละครบลอนที่เหมาะกับมือใหม่มากๆ แรงแล้วก็ใช้งานง่าย แต่เสียอย่างเดียวก็คือมันพึ่งดวงไปหน่อย ถ้าคนดวงดีอาจจะชอบ ถ้าคนดวงไม่ดีก็อาจจะเกลียด แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวบอลที่แนะนำให้มือใหม่ปั้นครับ แรงมากๆ แล้วก็ใครอยากรู้เพิ่มเติมไปดูในช่องผมได้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ตัวต่อไปคือตัวของไฮแมน เป็นตัวละครสายโจมตีกึ่ง support ที่ spam blockbuster ได้บ่อยมากๆ แล้วก็ทำหน้าที่เพิ่มมิเตอร์ให้เพื่อนร่วมทีมได้ดี คือให้มันมาเปิด high mode แล้วก็สลับตัวให้ตัวละครตีหลักเรามา blockbuster tier 3จบงาน เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายขี้เกียจอาจจะไม่ค่อยชอบหน่อยเพราะว่ามันต้องสลับตัวไปมา แต่ถ้าเกิดว่าเล่นสายตีตัวมันก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ลูกเล่นน้อยไปหน่อย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของมือใหม่เนาะที่กำลังหาตัวละครที่ DPS เยอะๆ skill บ่อยๆ แล้วก็อัพง่ายๆ โอเค จบตัวบลอนตัว silver แล้วต่อไปก็จะเป็นตัวของ Wolfbane เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับคนมีปัญหากับตัว heal เพราะว่า Wolfbane นี่มันมีความสามารถในการแปะ heal block ก็ตัวไหน heal แรงๆเจอพี่แกรับจบหมด อีกอย่างนึงคือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแรงมาก เวลาศัตรูติด debuff เนี่ยทำความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 50%ถือว่าใช้ได้ เป็น Beast King low grade แต่ก็ดีมากๆ เป็นตัวละครที่เล่นง่ายแล้วก็รับมือ Painwheel ได้ง่ายด้วย เพราะว่าเงื่อนไขการติด heal block เนี่ยก็คือเราต้องทุ่มก่อน เพราะงั้น ตัวนี้สามารถสแปมทุ่มเรื่อยๆ จนเพนวิวตายได้ ใครมีปัญหากับตัว heal ใครมีปัญหากับเพนวิวก็ครับผมวูฟเบนรับจบ <laughs> สแปมทุ่มจนตาย ส่วนในเรื่องความนิยมต่อให้ในปัจจุบันตัวละครสู้ตัว heal มีเยอะแต่วูฟเบนก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นำมาใช้อยู่สำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่าเนาะอีกอย่างนึงก็คือมันเป็นตัวฟรีด้วยสามารถหาได้จาก Prize Fight Beowulf 10 ล้านกับ 30 ล้านแต้มในความยาก Gold กับ Diamond โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Dragon Baller เมื่อเทียบกับ Beowulf ตัวอื่น Dragon Baller จะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตัวมันเป็นตัวละครที่ลูกเล่นน้อย แล้วก็ ตัวมันมีดีอย่างเดียวก็คือความแรงแบบแรงมากๆ ข้อดีของมันอีกอย่างก็คือมันมี precision ที่จะไม่กระตุ้น signature อีกฝ่ายเนาะไว้ฆ่าสายป้องกันที่มีความสามารถตอนตายก็เช่นพวก Blue Screen Immoral Fiber Dead Wish Shadow Puppet หรือแม้กระทั่งตัวของ Plot Twist เองก็ตาม ถ้าเกิดว่าใครไม่มี Wolf Bane หรือว่าไม่มี Weekend Warrior เนี่ยDragon Baller ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่เลว แต่ถ้าเกิดว่ามี 2 ตัวก่อนหน้านี้แล้วก็ไปปั้น 2 ตัวนั้นก่อนเลยครับผม อีกอย่างหนึ่งตัวละครธาตุไฟเก่งๆ ในปัจจุบันมันมีแบบมีเยอะมาก โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Weekend Warrior เป็นตัวละครที่ popular มากๆ ในโหมด Rift Battle เพราะว่าเป็นตัวละครที่เอาตัวรอดง่ายมาก มี heal มีกัน debuff มีลบ debuff เสียอย่างเดียวก็คือตัวมัน damage น้อยมาก เอาไปเล่นโหมดอื่นไม่ได้ก็จะเล่นได้แค่ในโหมด Rift เท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครต้องการหาตัวลง Rift โหดๆเนี่ย Weekend Warrior ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมาก รับมือเพนวิวได้ดี รับมือตัว debuff ได้ดี Catalyst debuff ที่ว่าป่วนๆพี่แกรับจบหมด ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำครับผมสำหรับสายลง Rift โอเค ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะก็คือตัวของ Pickle Baller เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้าในเดือนธันวาเนาะก็พูดตามตรงว่าค่อนข้างน่าประทับใจในฐานะ support สาย heal เงื่อนไขง่าย save เพื่อนมากๆ เพราะมีตัวของ Evasion แล้วก็ตัวของ Heavy Regen แล้วก็ไอตัวเพิ่มมิเตอร์ 10%นี่เป็นของแถมที่ถือว่าค่อนข้างโอเค โดยรวมเป็น support สายช่วยเพื่อนที่ดีมาก อาจจะดีไม่เท่า Surgeon General แต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ควรมีนะ ในอนาคตมันจะกลายเป็นตัวละครสามัญประจำบ้านที่ทุกคนควรมี โอเคก็จบไปแล้วนะ กับบรรดาตัวละคร meta แล้วก็ตัวละครที่น่าสนใจสำหรับตัวละครอย่าง Beowulf ส่วน Freedom Fighter ที่เป็นตัวทองทำไมผมถึงไม่พูด เพราะว่าตัวนั้นมัน outdate ไปแล้ว เป็นสายป้องกันที่ไม่ได้รับความนิยมเลย แล้วก็แก้ทางง่ายแบบมากๆ ส่วนคลิปถัดไปก็จะเป็นคิวของ Big Band เนาะก็จะมาดูว่า Big Band ตัวไหนเป็นตัว meta แล้วก็ตัวไหนที่น่าใช้บ้างใน meta ปัจจุบันก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ like sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปในอนาคตอ้อแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือคลิป character meta นี่ได้รับเสียงตอบรับดีพอสมควรนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ ก็บ๊ายบาย